บอกว่าอย่าบังป้ายเดี๋ยวท่านจะได้อ่านคาถาครับ
ร้านอะไรสวนลุมนะครับ
ไม่รู้เลย ตรงนี้ได้ฮะตรงนี้
บังครับอย่าบังครับอย่าบังครับ
ขอคนนึงนะโอเคหมดเลยหมดเลยได้แล้วรอหันหน้ารอหันหน้าแป๊บนึง
ของชมรมจากช่วง ผู้ก่อตั้งเนี่ย นายกเคยตั้งออกมาเพื่อเป็นเกียรติแก่ชมรม
ขออนุญาตเสริมท่านนายก
เอาจริงครับ
ขยับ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 
โอ้ คุณหญิงครับคุณหญิงเข้ามาเลยครับคุณหญิงครับคุณหญิงครับคุณหญิงครับเข้ามาเลยครับคุณหญิง
คนถ่ายรูปรูปมันอยู่บ้าน
เป็นไงเนี่ยสบายดี
อ๋อเรื่อง
มาแล้วนายกมาแล้ว
เอาซื้อส้มเลย
โอ้ยจริงหัวกูเนี่ย
มันแปดนะผมเริ่มต้อง ต่อ
เจ้าจังโง่โอ้แชมเปี้ยนค่ะ
เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าเลย
ไอ้ไผ่เป็นหัวมัน
ผมไม่ได้ตอบ
อาจารย์ไปไหนล่ะอาจารย์ไปไหนล่ะ
ครับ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 
เฮ้ยอาจารย์หายไปไหนล่ะอาจารย์ พวกเราที่ชอบออกกำลังกายสุขภาพดีสุขภาพดี แล้วที่นี่นะ แม่บ้านแข็งขันแม่บ้าน นายกผู้หญิงแม่บ้านที่นี่แข็งขัน มาแล้ว
เดี๋ยวแม่งาน
ขอให้นายกอยู่เป็นขวัญใจของประชาชนตลอดไปนะครับ
แล้วขอมีสุขภาพทนแข็งยาวใหญ่
ขอให้นายกสวยงามและสง่าตลอดไป
แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดไป
หมดเลย
วันนี้นะคะกลุ่ม โอ้ดีจังเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำไมกลุ่มใหญ่นะ
ต้องเอาอาจารย์
เปิดช่องนะครับเปิดช่องนะครับ
นายกคะทานข้าวค่ะทานข้าวค่ะทานข้าวเชิญค่ะเชิญค่ะกับข้าวเยอะๆเลยนะคะทานข้าวจ้า สวยจัง
ระวังชนหม้อแกงนะครับ
จ้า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 
ที่เลยครับ
ครับ
ข้างหน้าหน่อยครับ
ครับ
ป้าหน่อยเจ้าของร้านใช่
แม่ค้าแม่ค้า ท่านรู้ว่า สมัยท่านอยู่ปปสได้ผมจัดเดินไปเกียรติในหลวง
นี่ข้างหน้า
สบายกรุงเทพ
แข็งแรงค่ะแข็งแรงสู้ได้ กระจาย
นี่ใจแมงมุมเยอะมาก เดินลากกันไปที่ ไม่เดินตามแผน
ได้ได้ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะ ชาติชาติ สวัสดีท่านนายก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ว่าคนใหม่
โอ้ยกังดีแล้วเนี่ยนั่งลงไปดูแล้ว โอเคสวยพอแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สู้สู้